ครับผมก็สวัสดีนะครับสำหรับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่สนามศรีนครินทร์64นะครับมาชมตะกร้อเหลี่ยมข้ามหัวแปนะครับ ระหว่างริมทีม ฝั่งนี้นะครับ ริมทีมของประเวศนะครับเจอกับฝั่งโน้นริมทีมของ สวนเบญเดินสายนะครับ ฝั่งที่หันหลังนะครับน้องแตนน้องตั้มแล้วก็หน้าซ้ายสุดเป็นทางด้านของจ่าไทยสามเสนนะครับ ส่วนฝั่งโน้นนะครับน้องปอนสวนเบญน้องนิกศรีนครินทร์64แล้วก็ทางด้านของวุฒินนทองริมทีมสวนเบญนะครับ เหลี่ยมนี้นะครับเป็นทางด้านของน้องแตนและข้ามหัวแปรกับทางด้านของน้องปอนสวนเบญนะครับ เกมอยู่ที่12แต้ม ชิงรางวัลไปกับอยู่ที่ 6K นะครับ ก็อยู่ด้วยกันที่สนามศรีนครินทร์64นะครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับ FC ทุกท่านนะครับ สกอร์ตอนนี้ฝั่งที่หันหลังขยับขึ้นนำไปแล้วนะครับ1-0แต้มนะครับ เกมการตีหัวน้องแตนนี่ก็ถือว่าตีคมตีหนักตีแรงนะครับปอนสวนเบญก็ไม่ธรรมดานะครับตีหนักตีแรงเหลี่ยมหลักเหลี่ยมดีนะครับความสามารถเฉพาะตัวสูงนะครับสำหรับทางด้านของปอนสวนเบญนะครับ การป้อนเกมทางด้านของจ่าไทยกับตั้มก็ถือว่าเป็นเวทตะกร้อตัวยกอาชีพด้วยกันทั้งคู่นะครับ ถือว่าระบบทีมเวิร์กนี่ค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าเตะด้วยกันบ่อยนะครับส่วนฝั่งโน้นนะครับน้องนิกเข้ามาริมทีมกับวุฒินวลทอง ตะกร้อพื้นเกมยกก็น่าจะให้ทางด้านของน้องนิก64เป็นตัวยกหลักนะครับสำหรับฝั่งโน้นนะครับ ก็ถือว่ายกดีเป็นตะกร้อ ครับผมสวัสดีครับ เป็นตะกร้อเวทรับแขกสนามแห่งนี้เลยนะครับทางด้านของน้องนิกศรีนครินทร์64นะครับ ก็ โดยรวมแล้วนะครับสูสีนะครับ0-1นะครับเกมเสิร์ฟของน้องนิก กระแทกมาหางแตนนะครับเปิดจะไทยป้อนไปสวยงามกดหายนะครับ ลูก เข้าทำนะครับทางนั้นแตนนี่ กระโดดเทคตัวค่อนข้างจะสูงนะครับ ช่วงหลังนี้ก็จะไม่ค่อยจะมีโปรแกรมเตะเท่าไหร่นะครับสำหรับทางด้านของแตนประเวศนะครับส่วนปอนสอนเบนนี่ก็ เตะบ่อยแต่ว่า ลงโปรแกรม ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ส่วนใหญ่จะไปหาเหลี่ยมนอกรอบเตะนะครับ
အနီပဲထပ်ထုတ်လိုက်တယ်အနီကနံပါတ်တော့ပေါ့
แต้มยังอยู่ที่0-1นะครับเกมเสิร์ฟของน้องนิกกระแทกไล่หน้าซ้ายจากไทยรับป้อนไปแตน สับไปติเกียร์ปอนโอกาสทำแต้มขยับแล้วก็ตีมายังอยู่นะฮะจากไทยโรยเข้าไปฉบไม่โดนนะฮะบุตรนนทองถอยแล้วก็ไหลมาล้นเหมือนกันเอากระชอกไปนะฮะบุตรได้โอกาสลำเลียงอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อยนะครับเอาแต้มจนได้นะครับทางด้านของ ริมทีมสวนเบญขยับตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับสกอร์ มาอยู่ที่1-1แต้มนะครับ แต้มนะครับ1 เท่านะครับเกมเสิร์ฟของน้องนิกกระแทกจี้มาหาแตนนะครับจ่าไทยยกไหลไปค่อนข้างไกลติดเกี่ยวนะครับบนทองโรยมาป้อนตีเรียบร้อยเป็นแต้มพลิกขึ้นนำนะครับ2-1นะครับ โอ้โห จังหวะการตีนี่ปอนนี่ ลากเล่นก็ตีแรงนะครับยกให้ก็ตีหนักนะครับ ส่วนแตนนี่ส่วนใหญ่จะ รอตีนะครับจังหวะการยกถ้าลากเล่นเองจะไม่แข็งแกร่งเท่าไหร่นะครับ2-1ฮะยกหลังมาตั้มเปิดจ่าไทยยกไหลล้นเอานะฮะโอกาสทำแต้มอีกครั้งหนึ่งบุญดนทองป้อนมาจอจอจ่าไทยได้ไหมไหลไปลูกนี้ โอ้โหยังอยู่ไม่เป็นแต้มโอ้โห ยังโชว์เกี่ยวนะครับ นำแค่แต้มเดียวนะครับสำหรับฝั่งนนนะครับ แต้มนะครับ1-2นะครับเกมเสิร์ฟของตั้มภูพาน เข้าช่องกลางนะครับน้องนิกยกไหลสวยนะครับ ติดเกี่ยวตามนะฮะยกไกลนิดนึงแตนแก้นะครับ ปอนรับกระช่องมาเสียแต้มเอานะครับตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับทีมงานของฝั่งประเวศนะครับ ขยับมาเป็น2-2นะครับ ก็ถือว่า สูสีนะครับ2 เท่านะครับ ต่ำกระแทกน้ำหนักพลาดหัวเน็ตไปยังอยู่นะฮะน้องนิกยกไหลมาปอนตัดยอดรับง่ายนะฮะจะไทยไหลโรยไปลูกนี้แตนโฉบไม่โดนปอนเปิดนิกยกไปตีโอ้โหลูกนี้จังหวะการยกของจ่าไทย ล้นไปนิดเดียวนะครับทางด้านของน้องแตนกระโดดเวอร์ไม่ถึงนะครับ พลาดโอกาสพลิกขึ้นนำนะครับ แตนนะครับ2 เท่านะครับนิกตัดยอดมานะครับแตนเปิดจะไทยลำเลียงสวย ยอดพลิกเน็ตลงนะครับ การป้อนเกมหลักๆฝั่งนี้เป็นทางด้านของจ่าไทยเพราะว่ายกหัวอาชีพกว่าตั้มนะครับตั้มนี่จะลงมาช่วยเปิดช่วยเกี่ยวลูกนะครับ2 เท่านะครับ เกมเสิร์ฟของตั้มตัดยอดไปหาวุฒเปิด นิกยกไหลมาสวย สับจ่อๆไม่เหลือนะครับ ถือว่าเลือกทิศทางได้นะครับถ้ายกเจาะหัวนิดแบบนี้นะครับ2 เท่านะครับ นิกจี้มาหาแตนเปิดสวยจะถ่ายยกโดยสวยเหมือนกัน ตียาวลูกนี้ เอากรรมการบอกว่าออก โอ้โห ลูกนี้แต่ก็เป็นแต้มของฝั่งทางริมทีมสวนเบญนะครับ พลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ3-2นะครับ นี่นะฮะจีนาสายตามจะทายยกปลายแตน ตีออกอีกแล้วโอ้โหตีเสีย2แต้มติดนะครับ ได้อีก1แต้มนะครับ ขึ้นนำเป็น4-2แล้วนะครับ มาจากความผิดพลาดของน้องแตนนะครับแตนนี่ไม่ค่อยมี โปรแกรมลงเท่าไหร่นะครับทำให้ความเขี้ยว ประสบการณ์ ก็ยังเป็นรองปอนสวนเบนอยู่นะครับ4-2นะครับเกมเสิร์ฟของน้องนิกตัดหยอดมาเริ่มจะจี้น้องแตนแล้วนะฮะ จะไทยโรยจอจอเนี่ยฮะต้องได้ประมาณนี้นะครับเกมเข้าทำนะครับ เกมเสิร์ฟฝั่งนี้ก็ยังไม่บุกเท่าที่ควรนะครับ นะฮะเป็นจ่าไทยได้เสิร์ฟนะครับ2-4นะครับ ตัดยอดนะครับหาน้องนิกอ้าวมีลั่นอานะฮะแต้มมาแล้วนะครับ ทางด้านของจ่าไทยตัดยอดไปนิกอยู่ไกลนะครับขยับรับลูกไม่ทันนะครับ ไล่มาเป็น3-4นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าไทย จี้ไปหาวุฒเปิดนิกยกไหลมาปอน ยอดนิ่มๆนะครับเนี่ยจังหวะการเขาทำของปอนนี่มีลูกหนักแรงแข็งแกร่งแล้วก็ลูกหยอดที่ถือว่าคมนะครับ หลักเหลี่ยมดีนะครับ แต้มนะครับ4-3นะครับ นิก เสิร์ฟจี้ช่องกลางมาทางนั้นจ่าไทยยกไหลไปพอได้นะยอดคืนนะครับ โดนปอนยอดแตนก็เอาคืนบ้างนะครับ แต้มนะครับ3-4อยู่นะครับ จ่าไทยกระแทกปลายเอามีลั่นนะฮะจังหวะนี้ไกลต้องแก้แล้วเรียบร้อยนะครับเป็นแต้มนะครับ ตามตีเสมอได้สำเร็จนะครับสำหรับดรีมทีมของฝั่งประเวศนะครับ แต้มนะครับ4 เท่านะครับเกมเสิร์ฟของจ่าไทย ตัดยอดไปนะครับปอน 1-2 ลากกระชากเข้ามา ยอดไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มพลิกขึ้นนำของฝั่งดรีมทีมประเวศนะครับ พลิกนำเป็น5-4แล้วนะครับ แต้มนะครับ5-4นะครับจ่าไทยกระแทกน้ำหนักจี้ไปหาปอนเลยนะครับนิกยกไหลมาตียาวแย่งกันเกี่ยวเฉยนะครับ ปรับเปลี่ยนแผนแล้วนะครับฝั่งโน้นให้วุฒินนทองไปอยู่ช่องกลางนะครับนิก มาอยู่หน้าซ้ายของท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ปอนสวนเบนอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ4-5นะครับปอนต้องขอออกลูกเสิร์ฟนะฮะจี้มาหาแตนจ่าไทยลำเลี้ยงสวยนะครับ กดหายนะครับ ก็ได้3แต้มติดเหมือนกันนะครับ
ไปดิ
แต้มนะครับ5-4นะครับ ปอนเปิดนิกยกไหลสวย โอ้โหยกอย่างนี้ใครจะไปรับนะครับ เป็นทีมที่สวนเบนได้เสิร์ฟนะครับ ตามหลังอยู่4-5นะครับ ปอนสวนเบนได้เสิร์ฟนะครับ โยงหลังนะครับหาจ่าไทยเปิดหัวแล้วก็โรยเข้าไปจ่อๆเอ้าพลาดไปเองน้องแตนโอ้โหลูกนี้ยกสวยนะครับ แต่ตีกดเกินไปเป็นแต้มตามตีเสมอของฝั่งเรื่องทีมสวนเบญนะครับ แต้มขยับมาเท่ากันอยู่ที่5-5นะครับ ทางด้านของแตนนี่ไม่ค่อยจะออก นอกบ้านเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยจะเดินสายนะครับทำให้ ความเขี้ยวความคมนี่ เป็นรองทางด้านน้องปอนนะครับ เอาละฮะจี้หลังมานะครับต่ำยกไหลสวย อ้าวตีพลาดอีกแล้วโอ้พลาด2แต้มติดเลยนะครับ เป็นฝั่งทางริมทีมสวนเบญพลิกขึ้นนำเป็น6-5 แต้มนะครับพลาดง่ายๆนะฮะจังหวะนี้ยกสวยแล้วนะครับ แต่ไปตีกดเกินไปนะครับ แต้มนะครับ6-5นะครับเกมเสิร์ฟของปอนสวนเบญนะครับดูนะฮะจะเจาะแตนอีกหรือเปล่านะครับ แตนนี่ต้องนิ่งนะมาอีกแล้วนะแตนเปิด จะท้ายโรยไป ติดบุตรปอนกระชากมาแปะข้ามก่อนจะท้ายรับ 1-2 แล้วก็กดอีกครั้งหนึ่งโอ้โหถ้าไม่นิ่งนี่โดนเจาะแน่นอนนะฮะ โดนแซงไปเรียบร้อยนะครับ แต้ม5-6นะครับจ่าไทย จี้ไปปอนเปิดเอ้าไหลมาหน้านิดนึง ติดเกี่ยวแต่นะฮะรับ 1-2 เก้ไปนะฮะยกต่ำนะครับ นิกยกมา ทบ อย่างได้อยู่ ตียาวเอานะฮะนิกป้อนมาอีกครั้งหนึ่งป้อน หยอดจ่าไทย 1-2 ตั้ม ลูกนี้ต้องแก้นะฮะแก้คำไปนิกดาบ3ยังไงเอ่ยดาบ3ไม่เหลือนะครับ ต้องกดใส่น้ำหนักนะครับ โอ้ฝั่งนี้ก็ เกี่ยวแต่ว่ายัง control ลูกไม่ขึ้นนะครับไม่มีโอกาสกดนะครับ2ครั้งเลยนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ6-5นะครับ เกมเสิร์ฟของปอนสวนเบญปอนสวนเบญนี่เขาก็มีเกมเสิร์ฟเหมือนกันนะครับเสิร์ฟนี่เลียดนิดดีนะครับ เนี่ยฮะมาแล้วนะฮะโอ้โห พอพูดปุ๊บนี่มาปั๊บนะครับ ลูกนี้สวยงามไม่เหลือได้อีกหนึ่งแต้มนะครับ ขยับไปเป็น7-5 แต้มนะครับ ลูกเกมตัดหยอดตอนนี้ฝั่งนี้มีปัญหาแล้วนะครับช่องกลางจุดเกรงใจนะครับ แต้มนะครับ7-5อยู่นะครับ ปอนนะครับจี้ไล่เส้นมา จะถ่ายยกไหลสวย ตีเรียบร้อยนะครับ
လူတွေအများကြီးပဲဒါမှတနေ့တနေ့ည
မဟုတ်စနေညမရှိဘူးဒီမှာဗုဒ္ဓဟူညအများဆုံး
แต้มนะครับ5-7นะครับจะทายนะครับสืบจี้ไล่เส้นนะครับโรยจากท้ายคอร์ดเข้ามาฉบ ลูกนี้ตีออกโอ้ กดจอออกข้างไปนะครับ เป็นแต้มของฝั่งทางดรีมทีมประเวศนะครับขยับไล่บี้มาเป็น6-7แต้มเดียวทันนะครับ ยกสวยแล้วนะครับแต่ว่าปอนนี่ตีพยายามจะจี้หาจ่าไทยนะครับ แต้มนะครับ6-7นะครับเกมเสิร์ฟของจ่าไทย จี้ไปหาน้องนิก ทางนั้นปอนทันไหมไม่ทันเอาละฮะตั้ม 1-2 ได้โอกาสกดเรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับเป็น7-7แต้มนะครับ
มองตั้งนานจน ก็ชิงรางวัลครับ ไม่ว่าจะเป็นสาทรสำโรงบางนา กิ่งแก้ว
แต้มนะครับ7เท่านะครับเกมเสิร์ฟของจ่าไทยนะฮะจีนาขวาเอาลั่นเรียบร้อยเป็นอีกหนึ่งแต้มพลิกแซงนะครับ ได้3แต้มติดเหมือนกันนะครับบทจะพลาดก็พลาดหลายแต้มเหมือนกันนะครับฝั่งโน้น เป็นฝั่งดรีมทีมประเวศนะครับ พลิกขึ้นนำเป็น8-7นะครับ โอ้ต่างฝ่ายต่างหลุดทีละหลายแต้มนะครับ
แม่เบญจวรรณด้วยนะครับ หรือไม่ก็
แต้มนะครับ8-7นะครับ จะไทยลายเส้นหน้าขวานะครับลูกเคยได้แต้ม ยกไหลมา ตีหายนะครับ
ก็อากาศเย็นๆนะครับ
แต้มนะครับ7-8นะครับ
แต่ว่าที่ทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเขาบอกว่าอากาศหนาวเย็นนะครับ
ปอนะฮะจีมาหาแตนเปิดจะไทยยกสวย ตีเรียบร้อยนะครับ
ทักทายคุณ
เอา กรรมการบอกว่าน้องแตนฟาวนะครับจังหวะนี้โอ้โหเป็นแต้มนะครับตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับสกอร์ขยับมาอยู่ที่8-8นะครับ แต้มนะครับ8เท่านะครับ
8-8แต้มเท่า
โดนเจาะแล้วนะฮะแตนต้องนิ่งนะครับ
3ครับ
ตรงนี้จี้มาหาจ่าไทยนะครับเปิดหัว ยกไปแตนสับจอจอหายนะครับ แต้มนะครับ8เท่านะครับจ่าไทยนะฮะจีนาไซมีหลุด ลูกนี้ไหลมาปอนยังแก้ไขดียังไม่เป็นแต้มโอทางด้านวุฒินวลทอง ยัง โอ้โหจังหวะนี้ยังขาไม่ตายนะครับ ยกซ้ายเฉยเลยนะครับจังหวะนี้ปอนสวนเบนก็ตีแก้ประคองมาได้นะครับ นิกหลุดนะครับจังหวะนี้ เอาละฮะจากจะได้แต้มจะเสียแต้มหรือเปล่านะครับฝั่งนี้นะครับ แต้มเท่ากันอยู่นะครับ แต้มนะครับ8 เท่านะครับ
8-8 ครับแต้มเท่ากัน
เกมเสิร์ฟของปอนสวนเบน โยงหลังนะครับหาตามเปิด จะท้ายป้อนไปอย่างสวยนะฮะกดหายนะครับ
แต่ห้าจ้าแบบเทิร์นได้เก้าเนี่ย
แต้มนะครับ8 เท่านะครับ
ไปนะครับ8 เท่ากัน
จะท้ายนะฮะ กีนาขวาน้องนิกยกมาป้อนตีไม่ข้ามนะครับ พลาดไปเองนะครับยกจ่อๆปอนสวนเบนตีกดลงใส่ตาข่ายนะครับ ฝั่งทางทีม ริมทีมของประเวศ ขยับพลิกขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งนะครับ9-8 นะครับ
8,000 บาทนะครับฝั่งละ 4,000 นะครับ ไม่รวมขานอกนะครับ ขานอกก็พอมีนะครับ
แต้มนะครับ9-8นะครับจะไทยนะครับไปหานิกเลยนะฮะไล่เส้นอย่างเดียว ยกป้อนมาป้อนตีติดเกี่ยวแง่งจ่าไทยลูกนี้กระชอกเสียนะครับ เปลี่ยนเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ 8-9 นะครับ
ไทยสะนิกเทกองตันสะคองตันนะครับ 8-9 เอาบอลเสิร์ฟ
พอนะครับเลือกจุดพุนะฮะโยงหลังหาจ่าไทย
เอายกไปอยู่ที่
ยก โรยไป
ยอด
ตีไปดีเอ้ายังอยู่นะฮะยังไม่ตายลูกนี้จ่าไทยรับ 1-2 แล้วก็โรยล้นบุญทองยกตาม กรรมการบอกว่าแตนฟาวเป็นแต้มนะครับ ตามตีเสมอเรียบร้อยนะครับสกอร์ขยับมาเป็น9-9โอ้ตะกร้อคู่นี้ สูสีเหลือเกินนะครับ วัดกันเม็ดต่อเม็ดเลยนะครับ โอกาสพลิกนำแล้วนะครับฝั่งโน้น ได้เสิร์ฟนะครับ
คนดีด้วย
แต้มนะครับ9-9นะครับ
9-9 แต้มเท่า
ปอนส่วนเบนได้เสิร์ฟนะครับ
เอาปอนเจอมาเอาจากไทยเปิด
มาหาจ่าไทยนะครับ 1-2 ไป
ไปอยู่ที่น้องแดนปักเรียบร้อยแล้ว
อ้าวไม่ข้ามนะครับ
เอาแล้วเจ้า
กดจอไปชนตาข่ายนะครับ พลิกขึ้นนำนะครับสำหรับทีมสวนเบนนะครับ10-9 แต้มนะครับ พลาดไปเองนะครับทางนั้นของแตนนะครับวิ่งโฉบ กระโดดมงไม่โดนนะครับ สกิดโดนนิดเดียวทำให้ลูกมันไม่ข้ามนะครับ แสงแล้วนะครับปลายเกมนะครับ แต้มนะครับ10-9นะครับ ปอนสวนเบนได้เสิร์ฟนะครับ จี้มานะครับแตนเปิด จะไทยโรยไปสวยงามนะครับ
มองเข้าไปโอ้
ตีหายนะครับ
ตอนนี้ฝั่งเจ้าแตนจ่าไทยจะตามแต้มตามอยู่ที่9-10นะครับ
ต่ำภูพานขอเสิร์ฟบ้างนะครับ แต้มนะครับ9-10นะครับ
9-10เอาเสิร์ฟไป
ต่ำไหลเส้นนะฮะหน้าขวานิก ลูกนี้ยกไหลมา ยังได้โอ้โห ป้อนขี่หัวเน็ตเฉยเลยนะครับ รับลูกแรกหลุดนะครับลูกสองไปเอามาจาก ล้วงมาจากนู่นนะฮะข้างสนามนะครับ แต้มนะครับ10-9นะครับ เกมเสิร์ฟของปอนสวนเบนนะครับ
เอาปอนเสิร์ฟมาเอา
หงายเลข4มานะซ้ายจ่าไทย
เอายกขึ้นไปอยู่
ยกไปแตนสับหายเหมือนกันนะครับ
เอาอะไรเกี่ยววะ
เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้ม9-10นะครับ
9 ต่อ
ต่ำเสิร์ฟไปหาปอนเปิดหัวนิกยกไหลมาปอน
10 นะครับ เอาพวกมา
ตียาวตีเกี่ยวตั้ม
เอาจ่าไทย
จะทายยกโรยไปน้องแต่นายกดเป็นแต้มนะครับตามตีเสมอเรียบร้อยเป็น10-10โอ้โห ติดเกี่ยวมาแล้วนะเกมเต็มเกมเกี่ยวของตั้มบัวานนะครับ เหลือฝั่งละ2แต้มนะครับเอาละครับ ออกใครก็ได้นะครับสูสีเหลือเกินนะครับ แต้มนะครับ10-10นะครับ
เอาจำเสิร์ฟไป
ต่ำนะครับตัดยอดนะครับผ่านน้องนิก ยกไหลมาป้อน
บอล
สับหายนะครับ เปลี่ยนเป็นฝั่งทางริมทีมสวนเบนได้เสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ10 เท่านะครับ
10-10นะครับ
เกมเสิร์ฟของบอลสวนเบนนะครับ
เอาเสิร์ฟมา
ตัดยอดนะครับช่องกลาง
ไปเปิด
จะไทย 1-2 แล้วก็แตนทราบเรียบร้อยนะครับ
มันแดดบอกแดด
แต้มนะครับ10-10อยู่นะครับจ่าไทยนะครับเสิร์ฟไล่หน้าซ้ายน้องนิ้งนะครับยก 1-2 มา ต่ำติดเกี่ยวแตนชบดาบ2เรียบร้อยเป็นแต้มนะครับ พลิกขึ้นนำเป็น11-10นะครับ โดนแง่งของตั้มนะฮะแต่นี่ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับจังหวะนี้เล่นจังหวะ2สับตามน้ำไปนะครับแต่ก็ลงหัวมุมนะครับ แซงแล้วนะครับ ผัดกันนำผัดกันตามนะครับแต่ก็คนนี้ถือว่าสูสีเลยนะครับ แต้มนะครับ11-10นะครับจะท้ายนะฮะกระแทกช่องกลาง
เอายกขึ้นมา
นิกยกไหลมาป้อนยอดเอ้าขาตายโอ้ยกึ่งกลางจริงๆนะครับช่องกลาง ไม่มีใครเอานะครับ วุฒินนทองเนี่ย แทบจะไม่มีบทบาทเลยนะครับสำหรับฝั่งโน้น ยืนอยู่หลังคอร์ดนะครับ ปลายเกมนะครับ บอลสวนเบญได้เสิร์ฟนะครับ แต้ม10-11นะครับ
10-11เอาปอนเสิร์ฟมาแตนเปิด
พอนะฮะจี้มาหาน้องแตนเปิดจะไทยยกไกลนิดนึง
ถ่ายยกมา มงเข้าไป
ตีไม่ข้ามนะครับเป็นแต้มของฝั่งทางริมทีมสวนเบญ
แต้มเท่า
ตามตีเสมออีกครั้งหนึ่งนะครับ11 เท่านะครับ มีโอกาสพลิกขึ้นแท่นนะครับฝั่งโน้นได้เสิร์ฟนะครับ สูสีนะครับ เบียดไปเบียดมานะครับ ออกได้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แต้มนะครับ11-11นะครับ
11-11นะครับ
เกมเสิร์ฟของปอนสวนเบญนะครับ
เอาปอนเสิร์ฟมา
ลายเส้นนะฮะหาจ่าไทย ลำเลียงไป ลูกนี้โฉบสะกิด โดนนิดหนึ่งนะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ แต้มนะครับ11 เท่านะครับจ่าไทยนะฮะวัดหน้าขวาอีกแล้วนะฮะมีซีนะครับ ยกโรยมาปอน ตีติดเกี่ยวหลังเท้าตั้มจ่าไทยป้อนไปเจ้าเน่งๆอย่างนี้เรียบร้อยนะครับ
เอา
เป็นแต้มขึ้นแท่นนะครับ
เจ้าแตนจ่าไทย
นำเป็น12-11สำหรับริมทีมประเวศตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ โดนลูก ตั้มภูวานเกี่ยวด้วยหลังเท้านะครับจ่าไทยก็ control ไปนิ่งด้วยนะครับแตนใส่สกอร์เลยนะครับ ตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ
แต้มเดียวเกมนะครับ 12-11
ตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ12-11 match point ครั้งแรกของฝั่งริมทีมประเวศ นิกยกป้อนมาป้อนตียังอยู่นะครับยังล็อกได้นะครับ เปลี่ยนเกมเสิร์ฟนะครับ
แต่ชื่อเมื่อกี้เรียบร้อย
แต้มนะครับ11-12นะครับ
12เอาปอนเสิร์ฟมา
ปอนะเสิร์ฟมาช่องกลางนะครับจ่าไทยเปิดหัวมีเซนิดนึงลูกนี้แตนตีเย้าตีเกี่ยวน้องปอนนิกยกบ้านมาปอนสวนเบนยอดเรียบร้อยนะครับตามตีเสมอได้สำเร็จเป็น12 เท่าตาก็แต้มเดียวเกมเหมือนกันนะครับ โอ้โหตะกร้อคู่นี้ ตัดสินกันอยู่แต้มเดียวนะครับแต้มสุดท้ายนะครับ ฝั่งไหนจะเข้าวินนะครับ มีโอกาสแล้วนะครับริมทีมสวนเบญมีโอกาสปิดเกมเหมือนกันนะครับ ตะกร้อแต้มเดียวเกมนะครับ 12-12 นะครับแมตช์พอยต์ครั้งแรกของฝั่งดรีมทีมสวนเบญบ้างนะครับ ปิดเกมได้ไหมจ่าไทยเปิด ยกโรยปลายแตนซับหายนะครับยังล็อกได้เหมือนกันนะครับเอานะฮะโอกาสฝั่งนี้เหมือนกันนะโอกาสปิดเกมนะครับ มีโอกาสที่จะได้แก้มือกันสูงทีเดียวนะครับ ดูว่าฝั่งไหนจะเข้าวินก่อนนะฮะแมตช์นี้เป็นเกมเสิร์ฟของฝั่งดรีมทีมประเวศนะครับ
แต้มเดียวแต้มเดียว
แต่ก็แต้มเดียวเกมนะครับ 12-12 นะครับจ่าไทยเสิร์ฟไปหาน้องนิกนะครับ ยกไหลมาปอนสวนเบนตีติเกี่ยวตั้มจ่าไทยโรยไปน้องแตนได้ชมเกมโอ เกมนะฮะ ติดเกี่ยวตั้มนะฮะจ่าไทยก็ยกได้ด้วยนะครับ เป็นฝั่งทางด้านดรีมทีมประเวศนะครับ เบียดเอาชนะดรีมทีมสวนเบญไปได้ด้วยสกอร์ 13-12 แต้มนะครับขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับทางเพจตะกร้อไฟเตอร์แล้วก็ทางช่อง YouTube ตะกร้อไฟเตอร์นะครับ เปิดการแจ้งเตือนไว้เลยนะครับเวลาแอดมินนำคลิปไปลงให้ดูจะได้เข้ามารับชมนะครับก็ขออนุญาตนะฮะ จบการบรรยายเกมคู่นี้ไปก่อนนะครับเข้ามารับชมใหม่ใน คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ